พูดอะไรก็พูดได้เลย
ใช่ไม่มีสคริปต์เพราะว่า
ไลฟ์แล้วนะครับ
เพราะวันนี้เพราะว่า อี พี เนี้ยเป็น อี พี ที่ จุกอกแน่นอน ฟินเวอร์
ตอนนี้เป็นข่าว
คนครับโอ้ยปีหนึ่งเฮียจะไลฟ์สักทีหนึ่งนะครับ นิกกี้สวัสดีครับคิดถึงครับจานอย่าลืมดูละครพี่พุฒด้วยนะครับที่สุดของหัวใจครับนิกกี้ครับ บอกก้อยดูด้วย ไว้ไปเยี่ยมน้องนะครับมาเลยครับนิกกี้ มาแล้วครับ สองพัน สวัสดีครับ สองพัน คน เดี๋ยวรอน้องแพทนะครับวันนี้เราอยู่กับนางเอกของเรื่องเรานะฮะคนที่นั่งอยู่หัวโต๊ะ
คือคุณแม่ของน้องแพทริเซีย
เออสวัสดีครับพี่แพท
สรุปแพทไม่ต้องเข้าหรอปะ
เข้าก็ได้นะ
ไม่รู้จะทำยังไงดี
เพราะว่าแฟนๆของพี่แพทใน Instagram ก็จะได้เห็นด้วยนะครับ
เราไปอยู่ที่อื่นก่อน
เอ้ยอยู่ใกล้ๆได้
นี่อยู่ได้ได้
ไม่เป็นไร
อ๋ออยู่ข้างๆกันได้
ใช่ โอ้ยมีแฟนๆต่างชาติเยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้แพทชวนดูละคร เราปิดเสียงเครื่องเลยไหม
โอเคปิดปิดของแพทก็ได้ค่ะ
เออ แล้วก็เดี๋ยวเราเชิญนักแสดงท่านอื่นนะครับเข้ามาด้วย
เอางั้นแพทไปอยู่ที่อื่นเถอะ ถ้ามัน อ่ะอยู่ตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวพี่ปิดเสียง
แพทริเซียมา โอ้เราไลฟ์กันอยู่
แล้วก็ขอเชิญ คุณต้นหอมศกุนตลานะครับ ซึ่งอะไรนะพี่ต้นหอมทำอะไรนะ อี้ เฮ้ยพี่ต้นหอมใช้ชื่อไอจีว่าอะไรอ่ะ
อ่ะ
เออตรงนี้แสง
มีดีเจใช่ไหม
พี่เจนหอม อ่ะโทรหามาตูม
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง เจอแล้วนะครับเชิญไปแล้วไม่รู้ว่าเห็นไหมนะครับ สวัสดี สี่พัน คนนะครับตอนนี้ก็อยู่กับพี่แพทแล้วก็พี่พุฒนะครับ
มาแล้ว
ที่สุดของหัวใจ ใครมาใครมาเพิ่ม
คุณบอยพิษณุ
ทำไมไม่ขึ้นอ่ะพี่บอย
เราเชิญต้นหอมทำไมได้บอย
พี่บอยเน็ตกากปะเนี่ย อุ้ย
เฮ้ย สวัสดีคุณอันกับคุณเกื้อ
สวัสดีครับคุณสัน
ครับผม
คุณสัน
อย่าสั้นมากฮะ
คุณเน็ตคุณกากมากเลยครับหน้าคุณไม่ชัดมากเลยครับ อุ้ย อุ้ย คุณต้นหอมศกุนตลาสวยจังอะ
อุ้ยอยู่ในห้อง
อุ้ย เสร็จยังเนี่ยเสร็จยังเสร็จยังเอาให้เรียบร้อยก่อนฮะ
สัญญาณไม่ดีเลยอ่ะ
เออพี่บอยอยู่ยังไงเนี่ยสัญญาณไม่ดีเลย
ฮัลโหล มันเป็นเด็กไม่ดีเลย
มันวันไหนมันเป็นเด็กที่คุยโอ้เขาคุยเรื่องความรักกันอยู่
ใครอ่ะ โอ๊ย
ดีเจมะตูม
อุ๊ยตายแล้วติดตามละครอยู่นะ ติดตามละครอยู่นะคะ ชอบน้องแพทริเซียกับพี่พุฒมากตอนนี้ละครกำลังมา ชอบแค่คู่นี้ค่ะคู่อื่นไม่ชอบ
สัญญาณไม่ดีเลย
ที่บ้านมีปาร์ตี้
เอาเหรอไปด้วยดิ
เคลื่อนไหว
ลากเพื่อนมานี่ได้ไหม
เออหรือว่าลากเพื่อนมาหาเราได้ไหม
<laughs> มีแต่คนแก่ไง
เออ
แม่ตาพี่หมูแหม่มด้วย
สัญญาณดีไหมอ่ะ
อ่ะตอนนี้อีกอีกห้านาทีละคร
รำคาญสัญญาณอีบอยอ่ะรำคาญ
ละครจะ on air แล้ว
สัญญาณอีบอยอ่ะ
ให้เชิญชวนดูละครหน่อยดีกว่าวันนี้พี่บอยพี่ต้นหอมไปโปรโมทกันมาทั้งวันเลยฮะพี่
อุ้ย อีบอยช่วยวางโทรศัพท์ได้ไหมหรือปิดเสียง
ไม่ดีเลยเออ
เน็ตพี่บอยกากมาก
เน็ตกากมากพูดตรง
ปิดเสียงอีบอยปิดเสียงแล้วฟังกูอย่างเดียวพอ
โอเค
กูรู้แล้วกูเห็นแล้วหน้ามึงคือเป็นแบบโมเสสแปดเหลี่ยมปิดไมค์ โอเค ทุกคนคะอุ๊ย สามพันหกฝาก
เฮ้ย
follow ดีเจต้นหอมด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เชิญชวนดูละครนะ ฝาก follow ด้วยนะครับ push underscore ดี เจ นะฮะสำหรับแฟนๆของ ดีเจต้นหอม
เออทุกคนคะวันนี้นะคะบอยหอมจะออกแล้วนะคะ เราจะได้เห็นฉากคือแบบสุดยอดนักแสดง อันนี้นะคะพระนางหลักพระนางหลักออกแล้ว เดี๋ยวจะมีฉากเออบอยหอมนิ้วตีนหอมนะคะวันนี้
ทำไมคนถึงต้องดูสากสันครับในเรื่องนี้ครับ
เพราะว่าเอ่อเนื่องจากเขาเป็นคู่จิ้นในตำนานก่อนนะคะแล้วคุณจะได้เห็นการเล่นนอกบทที่แบบว่าผู้กำกับก็คือปวดหัว มึงเล่นนอกบทตลอดเลยนะคะ
คือเป็นคู่ที่เล่น
แต่ผู้จัดก็ชอบ
เล่นละครด้วยกันแล้วแบบเปลืองเทปมากเลยอะ
ก็คือเพราะว่าพุทธกับแพทริเซียชอบหัวเราะค่ะ
หัวเราะหัวเราะเพราะใคร
ทำให้พวกเราเล่นยาก
หัวเราะเพราะใครแพทหัวเราะเพราะใครบอกไป
ขอบคุณ
หัวเราะเพราะอีบอยจำบทไม่ได้
มาก
อีกสี่นาทีอยากให้ทุกคนเปิดช่องสามนะคะเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะ
ครับ เออพี่บอยนี่คือ ซี จี หน้าตัวเองปะเนี่ยทำไมมันค้างอยู่อยู่แบบหน้าเดียวตลอดเวลา
สัญสัญญาณไม่ดีเลยตอนนี้มาสุพรรณไงแล้วสัญญาณแบบแย่มากอ่ะ
พี่หงบอกว่าสัญญาณ
ก็สัญญาณสัญญาณ
ถ้าสัญญาณไม่ดีอย่างนี้เรื่องต่อไปไม่จ้างแล้วนะครับ
ไงไม่เกี่ยวสิไม่เกี่ยวสิไม่เกี่ยว
ให้แพทให้น้องแพทฝากฝากละครหน่อยว่าคนอยากได้ยินเสียงน้องแพท
เออน้องแพทแต่งงานแล้วเงียบเลยนะแต่งงานแล้วเงียบกริบเลยนะอะไรอ่ะ
มึงอะเงียบมึงอะปิดไมค์เสียง
ต่อไป
เอาเหรอเหรอเหรอ
กำลังคือกรรมการ
โอเคโอเคโอเค
ใช่ บอยแบบคุยทับปากเก่งใจก็อยากจะให้ทุกคนฝาก อี พี นี้ด้วยค่ะ มีทั้งความน่ารักของแพทพุฒนะคะแล้วก็บอยต้นหอมคือบอกเลยว่าใครดูคู่นี้จะหลงรักมากๆ แล้วก็อยากจ้างต่อ เชียร์กันเยอะๆนะคะขอให้เรตติ้งขึ้นขึ้นไปอีก
เออโอ้ยแพทอยู่กับใครทำไม
แล้วอย่า dead air อย่า dead air ขอร้อง
เขินๆอะ
อยู่กับพี่เล็ก
นี่ทุกคน
อ๋อ
เดี๋ยวจะทำให้ดูนะว่าที่หน้าจอผมอะพี่บอยเขาหน้าเขาอยู่ยังไง และเขาอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลา
เปิดช่องสามรอแล้วค่ะ เป็นเคนเอ่อแฟนคลับนะคะ ขอบคุณค่ะ
มี
ฟังฟังขอบ
น้องแพทครับ มีแฟนๆแบบ ต่างชาติแบบเยอะมากเลยที่ติดตามละครเรื่องนี้อยากให้ให้แพทแบบเชิญชวน
ถ้าอย่าง เราให้บอยให้บอย
แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณเขาหน่อย
อ๋ออูต่างชาติเยอะจังเลยอ่ะ
พี่บอย
พี่บอยเป็นอะไร
พี่บอยพี่บอยพี่บอย เชิญชวนชาวบ้านชาวเขมรมาดูภาษาเขมรหน่อย
เออ พี่บอย พี่บอยเชิญชวนชาวต่างชาติมาดูละครเราหน่อยครับพี่
สัญสัญญาณไม่ดีสัญ
โอ้ไม่ต้องให้มันพูด
สัญญาณไม่ดี
เออ
โอเค
มากูพูดให้
เราตัดพี่บอยออกไปแล้วเราเชิญคุณบอลกำมันอะไรอย่างนี้ดีไหม
เอออะไรอย่างงี้
เออเออเอาคนอื่นเข้ามาดีกว่า คนอื่นเข้าไป คนอื่นเข้าไป
เออ
เราเล่นเราเล่นเราเล่นอยู่ด้วยกันก่อน
เออ พูดจริงพูดจริงรำคาญหน้ามันอ่ะ
จริงเรื่องจริง
อ่ามาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเชิญ
เออเออออก
อุ้ย
คนอื่นเข้ามาเชิญเข้ามา
ไปก่อน
สัญญาณไม่ดี สัญญาณไม่ดีขอโทษขอโทษ
เออเออเออไปเถอะไปเถอะ
ไม่ได้ไม่ได้
เออเออ
ลาลาอยู่
ออกไงอะ
เออไปจ้า
ออกอย่างไ
อันนี้หน้าหน้ากล้องเหรอ
กด
ง
ใช่นี่ไลฟ์อยู่ครับ
ออกก็ไม่ได้อีก
สวัสดีทุกคนค่ะพิมพ์พิมพ์ตาคุณนะคะ
ทำไมทำไมเพื่อนคุณในเรื่องแบบ ไอ้นี่จังเลยอะฮะ
ไลฟ์เลย
เพื่อนฉันเป็นคนดีค่ะ
ร้ายจังเลยอ่ะ
คุณตั้งแต่
เขาบอกพี่บอยพักผ่อนค่ะ
เข้าใจอะไรผิด เพื่อนฉันเป็นคนดีค่ะ เพื่อนฉันทำเป็น
วิเขาบอกเด็กที่หอมดีสุด
รัก มองไม่เห็นค่ะ คุณดูแฟนเขาสิคะ
โอเค everyone hi ladies and gentlemen can wait
พี่บอยโดนถีบไว้แล้วเหรอ
ที่ ละคร ที่สุดของหัวใจเอ่อ the best of heart อะไรแม่ เขาเขาโปรโมทละครก่อนแม่ช่วยโปรโมทละครก่อน เปิดช่องสามรอเลยค่ะเอาแม่พูดไป เพิร์ด
ไอ้กู
เปิดช่องสาม
อุ้ย
ค่ะเพิร์ด
แม่ตั๊กสวัสดีครับ
โอ้ยทาแสงกูเนี่ยกูดำมากเลยเนี่ย
พี่หนุ่มแม่สวัสดีครับ
แม่ใช้ฟิลเตอร์นะ ที่เมื่อกี้ด้าดำอ่ะแม่ใช้ฟิลเตอร์ใช้ฟิลเตอร์ขวานฟ้า
เอาฟิลเตอร์แม่ออกดิ
อันนี้แบบแต่งหน้า อ่ะดูช่องสามได้เลยค่ะ
บอก
อ๋อโอเค
พี่หนุ่มแม่สวัสดีคร
ละครเลยัค่ะ
บ
นี่ยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ยตั้งแต่ไลฟ์
หน้าได้ไหมหน้าหน้าเราอะ
เลย
เนี่ยดูแม่เนี่ย แม่ตาบอกว่าเชิญดู
เนี่ยดูยิ้มไหม
ไม่ใช่ใหญ่นะ
อุ้ย
แม่
เดี๋ยวเสร็จจากตรงเนี้ยเดี๋ยวเสร็จจากตรงเนี้ยพี่หอมแชร์โลบ้านมาให้หน่อยเดี๋ยวขอแวะไปบ้านนิดนึง
แล้วแพทริเซีย
เอาละ
โถแพทน้องแพทมันอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
เอ อแพทตกใจ
แพท แพทแพทเคยเห็นนรกไหมลูก
เปิดนะเปิดดูนรก
นรกอ่ะ เร็วเร็วทำมือควายหน่อย
เนี่ยกูเลยไปไม่ได้กูต้องดูแลเด็กเด็กๆเยอะ
อ่ะ
โอเค
สองทุ่มย
เป็นการเป็นงานนิดี่นึงครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้น้องแพทแบบขอบคุณแฟนๆชาวต่างชาติซึ่งแบบมีหลากหลายมากๆเลยที่ดูละครเรื่องนี้นะครับแพทครับอยากให้แบบให้แพทได้
สิบละ
โอเค
ขอบคุณหน่อยที่แบบตามละครเรื่องที่สุดของหัวใจ
Thank you for watching us um today fourth episode. You are please watch live, watch like you.
พี่หอมปิดไมค์ด้วยฟังไม่รู้เรื่องพี่พี่หอมปิดไมค์ก่อน
นี่
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง อะไรนะ ทุกคนปิดไมค์อ่ะ แล้วเราฟังอะไรไม่รู้เรื่องแล้ว โอเค ขอบคุณค่ะทุกคน เราไปดูละครกันดีกว่า ฮะ พูดภาษาอังกฤษ โอเค โอเค เขาจะให้เราพูดอีกรอบเหรอ
มึงไม่ใช่ว่ากูปิดไมค์แพทก็สัญญาณไม่ดีค่ะ
จริงป่ะ
ใช่สัญญาณขาดหาย
โคตรมั่ว
โอเค
ขอชื่อภาษาอังกฤษละครขอชื่อภาษาอังกฤษละคร
เพราะว่า คนเข้าใจแล้วแหละ ฝากดูละครทุกๆ อี พี ทุกๆศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ
ครับ โอเคเดี๋ยวไปเตรียมตัวดูละครกันดีกว่าละคร
โอเค
กำลังจะมาแล้ว
we prepare to watch ละครโอ
ใช่
เค see ละคร
Please follow my
together
นี่ใครนางเอกเนี่ยแยกไม่ออกเลยซ้ายหรือขวางงไปหมดแล้วเนี่ย
นะ
See you
โอ เค
See you bye
enjoy นะครับทุกคน
bye
บ๊าย บายครับฝากดูที่สุดของ
and please follow my ไอ
หัวใจด้วย
จี please bye bye.
ฉันเหนื่อยกับไลฟ์ครั้งนี้ฉันขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ โอเคทุกคนครับเหลือแต่ ไอ จี พี่พุฒคนเดียวแล้วนะครับก็ แฟนๆครับ เอฟ ซี ครับก็ฝากดูละครที่สุดของหัวใจด้วยนะครับวันนี้ก็ on air อี พี สี่แล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามเอ่อสามตอนที่แล้ว feedback กลับมาแบบดีมากๆเลยนะครับทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนก็ปลื้มใจมากๆเลยนะครับสัปดาห์นี้ก็ฝากดูกันไปด้วยยาวๆเลยนะครับทุกคนครับ พี่หงเรามีกี่ตอนแล้วพี่ของเรา สิบแปด สามสิบแปดตอนเลยพี่มิ้น
ตอน สามสิบแปดตอน
โทษทีนะฮะนี่ซีรีส์ไทยหรือซีรีส์อินเดีย
สามสิบแปดตอนฉันตั้งตัวได้แล้วนะ
เดี๋ยวเป็นตอนบ้านตอนรถเลยนะถ้าเป็นสามสิบแปดตอน
โอเคเดี๋ยวไปดูละครกันนะครับทุกคนครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใน เจอกันใน Twitter เนาะ พี่อุทวิตเตอร์เนาะ
ได้ค่ะทวิตเตอร์
คุณพัชนีนะครับที่ตอบเยอะๆนั่นคือผู้จัดเอง นะฮะพี่หงเล่นไหมฮะทวิตเตอร์
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
ครับพี่หงต้องมาแล้วนะทวิตเตอร์
ได้ได้เดี๋ยวพี่เข้าไปเดี๋ยวพี่เข้าไปจริงๆมีนะแต่ไม่ได้เล่น
โอเค ครับเดี๋ยวเราไปทวิตกันนะครับวันนี้ที่สุดของหัวใจ
ทวิตพี่หงอีกไว้สองเมีย
อี พี สี่นะครับขอบคุณมากครับทุกคนครับบ๊ายบาย love you เฮ้ยปิดตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยหายไปวะ